สวัสดีครับ เคยมีความฝันอยากจะออกไปท่องโลกกว้างกันใช่ไหมครับ แต่พอก้มลงมองเงินในกระเป๋าแล้วก็อาจจะถอนหายใจ เออ ความจริงของการเป็นมนุษย์เงินเดือนนี้มันดูจะสวนทางกับความฝันเสียเหลือเกิน แต่ไม่ต้องห่วงครับ วันนี้เราจะมาดูกันว่าความฝันนั้นเป็นจริงได้ยังไง กับคู่มือทางการเงินสำหรับชาวออฟฟิศที่ใจรักการเดินทางโดยเฉพาะเลย ทีนี้คำถามที่หลายคนน่าจะคาใจก็คือ อยากเที่ยวรอบโลกน่ะแต่เงินเดือนมันก็มีจำกัดนี่สิ จะทำยังไงได้บ้างล่ะ ปัญหานี้แหละครับ ที่วันนี้เราจะมาหาคำตอบไปพร้อม ๆ กัน เอาละครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยเรามาลองสำรวจกันให้ชัดๆก่อน ว่าไอ้ช่องว่างระหว่างความฝันกับการเงินในชีวิตจริงของเราเนี่ยมันเป็นยังไงกันแน่ คือด้านหนึ่งเนี่ยโอ้โห เรามีความฝันอยากจะไปเห็นโลกกว้างใช่ไหมครับ แต่พอตัดภาพมาอีกด้านหนึ่งก็คือความจริงที่เรายังมีภาระทางการเงินต่างๆ นานาที่ต้องจัดการอยู่ ไอ้ความขัดแย้งกันตรงนี้แหละครับ ที่มันทำให้หลายคนไปต่อไม่ได้ แต่ไม่ต้องห่วงครับ มันมีทางออกเสมอ พอเราเห็นปัญหาแล้วใช่ไหมครับ ก็ได้เวลามาหาทางแก้กันแล้ว สเต็ปแรกเลยก็คือ เราต้องเคลียร์หนี้สินกันก่อน ซึ่งการจัดการหนี้เนี่ยไม่ใช่การมาบีบรัดตัวเองนะครับ แต่มันเหมือนกับการสร้างฐานทัพที่แข็งแรง เพื่อให้เรามีแรงส่งไปให้ถึงฝันได้ง่ายขึ้นนั่นเอง อย่างแรกที่ต้องเข้าใจก่อนเลยก็คือหนี้เนี่ยไม่ได้แย่ไปซะทุกอย่างนะครับ ในคู่มือจากตลาดหลักทรัพย์เขาแบ่งหนี้ออกเป็น 2 แบบง่ายๆเลย คือหนี้รวยกับหนี้จนหนี้รวยก็คือหนี้ที่มันสร้างมูลค่าเพิ่มในอนาคตให้เราได้ อย่างการกู้ซื้อบ้าน ส่วนหนี้จนก็ตรงกันข้ามเลยครับ เป็นหนี้ที่เกิดจากของที่มูลค่ามันลดลงเรื่อยๆ อย่างของฟุ่มเฟือยหรือหนี้บัตรเครดิต การที่เราแยก 2 อย่างนี้ออกจากกันได้ ถือเป็นก้าวแรกที่สำคัญมากๆเลยครับในการเช็คสุขภาพการเงินของเรา แล้วคำถามคือเราจะเคลียร์หนี้พวกนี้ให้เร็วขึ้นได้ยังไงล่ะ นี่เลยครับ ลองดู 5 ขั้นตอนง่ายๆ ที่เอาไปใช้ได้จริง 1. หยุดสร้างหนี้ใหม่ก่อนเลย อันนี้สำคัญสุด 2. ปรับพฤติกรรมการใช้จ่ายของเรา 3. พยายามใช้เงินสดแทนบัตรเครดิตให้มากขึ้น 4. ถ้ามันจำเป็นจริง ๆ อาจจะต้องขายทรัพย์สินบางอย่างออกไปบ้าง และสุดท้ายข้อ 5 คือ เร่งโปะหนี้ก้อนที่มีอยู่ให้หมดเร็วที่สุด ทั้งหมดนี้ก็เพื่อปลดล็อกตัวเองให้มีเงินเหลือไปใส่ในกองทุนสำหรับเที่ยวโดยเฉพาะเลยครับ เอาล่ะ พอเราเคลียร์ทางข้างหน้าเรื่องหนี้ได้แล้วใช่ไหมครับ สเต็ปต่อไปที่สำคัญไม่แพ้กันเลย ก็คือการเริ่มออมเงิน และต้องเป็นการออมอย่างชาญฉลาดด้วย เพื่อให้เราไปถึงเป้าหมายได้จริง เคยเป็นไหมครับ ตั้งเป้าลอยๆ ว่า เออ อยากเก็บเงินไปเที่ยวยุโรปจัง สุดท้ายเป็นไงครับ ไม่ได้ไปสักที นี่แหละครับที่เราต้องใช้หลักการที่เรียกว่า SMART Goal เข้ามาช่วย มันจะทำให้เป้าหมายของเรามันชัดเจน จับต้องได้มากขึ้นเยอะเลย จากแค่อยากไปยุโรป ลองเปลี่ยนเป็นแบบนี้ครับ จะเก็บเงินให้ได้ 120,000 บาท เพื่อไปเที่ยวยุโรป 2 สัปดาห์ โดยจะเก็บเดือนละ 5,000 บาท เป็นเวลา 24 เดือน เห็นความแตกต่างไหมครับ ชัดเจน มีตัวเลข มีกรอบเวลา แบบนี้แหละครับถึงจะทำสำเร็จ แล้วรู้ไหมครับว่า การแค่เปลี่ยนความคิดในหัว มาเป็นการเขียนลงไปบนกระดาษเนี่ย มันมีพลังมากกว่าที่คิดเยอะเลยนะครับ เหมือนในตัวอย่างจากคู่มือนี้เลย การที่เราเขียนเป้าหมายลงไป มันเหมือนการทำสัญญากับตัวเอง ช่วยย้ำเตือนเราตลอดเวลา แล้วก็สร้างแรงผลักดันให้เราทำตามแผนให้ได้จนสำเร็จครับ โอเค ตอนนี้เรามีเงินเก็บแล้ว เป้าหมายก็ชัดเจน ขั้นต่อไปก็คือ แล้วจะใช้เงินยังไงให้ฉลาดที่สุด เพื่อให้ทริปในฝันของเราเนี่ยมันเกิดขึ้นได้จริง ในงบที่ตั้งไว้ มาครับ เรามาดูสูตรโกงการเที่ยวแบบประหยัดกัน สูตรโกงข้อแรกเลยเรื่องตั๋วเครื่องบินครับ อันนี้เป็นค่าใช้จ่ายก้อนใหญ่สุดเลยนะ แต่ก็เป็นจุดที่เราประหยัดได้เยอะสุดเหมือนกัน เทคนิคง่ายๆเลยนะ สมัครรับข่าวสารจากสายการบินไว้เลย ตามเพจที่แจ้งโปรตั๋วถูกๆในโซเชียล ใช้แอปเปรียบเทียบราคาอย่าง Skyscanner แล้วก็พยายามจองล่วงหน้านานๆ หรือไม่ก็รอจังหวะ Flash Sale ดีๆ แค่นี้ก็เซฟเงินไปได้เยอะแล้วครับ มาต่อกันที่สูตรที่ 2 เรื่องที่พักครับ อันนี้ก็มีtrick เยอะเหมือนกัน อย่างแรกเลยถ้าเป็นไปได้ลองไปเที่ยวช่วง low season ดูครับ ราคาที่พักจะถูกลงมาแบบเห็นได้ชัดเลย แล้วถ้าไปกันหลายคน การเช่าบ้านพักทั้งหลัง หรือไปนอนโฮสเทลเนี่ยคุ้มกว่าโรงแรมเยอะ และที่สำคัญที่สุดเลยนะ อย่าลืมเปรียบเทียบราคาจากหลาย ๆ แอป เช็คให้หมดครับ เพื่อให้ได้ดีลที่ดีที่สุด สูตรที่ 3 ครับ การเดินทางในประเทศนั้นๆ เทคนิคก็คือให้มองหาพวกบัตรโดยสารแบบเหมาจ่าย อย่าง JR Pass ที่ญี่ปุ่น หรือบัตร Octopus ที่ฮ่องกง พวกนี้จะช่วยประหยัดได้เยอะมาก หรือถ้าเดินทางข้ามเมืองไกลๆ ลองดูพวกรถไฟ หรือรถบัสแทนเครื่องบินครับ อาจจะช้ากว่านิดหน่อย แต่ประหยัดกว่าเห็นๆ และสูตรโกงข้อสุดท้ายก็คือค่าเข้าสถานที่ต่างๆ ครับ เทคนิคง่ายๆที่work ตลอดเลยนะ คือจองตั๋วออนไลน์ล่วงหน้า ไม่ว่าจะเป็นสวนสนุก พิพิธภัณฑ์ ส่วนใหญ่แล้วจะได้ราคาที่ถูกกว่าไปซื้อหน้างาน แถมยังไม่ต้องไปเสียเวลาต่อคิวยาวๆด้วย win-win เลยครับ เอาละครับ มาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้ว สิ่งที่น่าสนใจมากๆก็คือ ทักษะทั้งหมดที่เราได้เรียนรู้เพื่อวางแผนทริปในฝันเนี่ย มันไม่ได้จบแค่ทริปเดียวนะครับ แต่มันสามารถพาเราไปสู่ภาพที่ใหญ่กว่านั้นได้อีก นั่นก็คืออิสรภาพทางการเงินครับ มีประโยคนึงจากคู่มือของตลาดหลักทรัพย์ที่ผมว่ามันคมคายมากๆเลยนะ เขาบอกว่ารายได้ไม่สำคัญเท่ากับค่าใช้จ่าย มันบอกอะไรแล้วครับ มันบอกเราว่าจริง ๆ แล้วกุญแจสำคัญสู่ความมั่งคั่งเนี่ย ไม่ได้อยู่ที่ว่าเราหาเงินได้เยอะแค่ไหน แต่อยู่ที่ว่าเราบริหารจัดการเงินที่เรามีได้ดีแค่ไหนต่างหาก และนี่คือหัวใจของเรื่องทั้งหมดในวันนี้เลยครับ ทักษะที่เราใช้ไม่ว่าจะเป็นการออมเงิน การตั้งงบ การวางแผนอย่างรอบคอบ เพื่อให้ทริปในฝันมันเป็นจริงขึ้นมาได้เนี่ย มันคือทักษะชุดเดียวกันเป๊ะๆกับการสร้างความมั่นคงทางการเงินในระยะยาว มันคือการรดน้ำต้นไม้ต้นเดียวกันนั่นเองครับ สุดท้ายนี้ก็อยากจะทิ้งท้ายไว้ให้คิดกันนะครับว่า ในเมื่อทริปในฝันมันสามารถวางแผนให้เป็นจริงได้ แล้วเราจะรออะไรอยู่ล่ะครับทำไมไม่เริ่มวางแผนทริปต่อไป ตั้งแต่วันนี้เลยล่ะครับ